ก็เมื่อดูจากรายงานแล้วเนี่ยเรื่องของชอนดิดดี้นะครับจะมีการเบิกพยานมีการพิสูจน์หลักฐานอะไรเพิ่มเติมแล้วก็น่าจะกินเวลาอีกประมาณถึง2เดือนตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่ครับเมื่อทางด้านของชูกไนท์เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับว่าผู้มีอิทธิพลแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในวงการฮิปฮอปสมัยก่อนเนี่ยคือดังมากๆนะครับชูกไนท์เนี่ยเขาเป็น CEO ของค่ายเพลงที่ชื่อว่า Death Row Records ค่าย Death Row Records มีนักร้องนะจะเป็นพวก Snoop Dogg อะไรเงี้ยก็เคยอยู่นะครับก็มีชื่อเสียงเยอะแยะตัวคุณชูกไนท์เนี่ยแกก็มีประวัติที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารเสพติดนะครับเรื่องของการพยายามฆ่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยติดคุกนะครับยาวเพราะว่าไปขับรถชนคนซึ่งแม้ว่าแกจะบอกว่าแกไม่ตั้งใจอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าประวัติของแกนี่คือแกเข้าคุกมาหลายรอบเข้าออกเข้าออกแล้วแกก็สุดท้ายเนี่ยโดนจำคุกนะครับประมาณ 20-30 ปีนี่แหละครับคืออยู่ยาวเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความที่แกเป็นคนมีชื่อเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยครับคุณชุกไนท์เนี่ยแกก็ตัดสินใจนะครับที่จะทำพอดแคสต์นะครับซึ่งคนที่ทำพอดแคสต์เนี่ยอยู่ข้างนอกคุกไม่ได้ติดคุกแต่ว่าเป็นการ phone in เป็นการพูดคุยกันแล้วทีนี้เนี่ยมันมีรายการทีวีรายการหนึ่งไปสัมภาษณ์ชุกไนท์นะครับเหมือน phone in ถามประเด็นเกี่ยวกับชอนดิดดี้นี่แหละว่าเฮ้ยชอนดิดดี้โดนขนาดนี้เนี่ยเขาจะรอดไหมซึ่งคำตอบที่ได้มาเนี่ยต้องทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกตกใจครับเพราะว่าชุกไนท์เนี่ยบอกว่ายังไงซะชอนดิดดี้เนี่ยก็รอดอย่างแน่นอนแล้วก็บอกด้วยนะครับว่ารอติดตามดูตอนจบได้เลยว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งผมการันตีชอนดิดดี้ไม่ใช่คนโง่แล้วก็ชอนดิดดี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีอิทธิพลแล้วก็ความลับอะไรบางอย่างที่ทางรัฐบาลเองก็ต้องเกรงใจและนี่น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับว่าทำไมตอนที่ชอนดิดดี้เข้าไปในคุกใหม่ๆเขาถึงไม่ยอมกินอะไรเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาวางยาเขาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวแบบไม่รอดอ่ะก็เลยทำให้ชอนดิดดี้แบบสุขภาพไม่ดีนะครับแต่ทีเนี้ยตัวชุกไนท์เขาบอกว่าเขาดูจากข่าวที่พอได้ดูจากที่อยู่เขาอยู่ในคุกนะครับเขาดูแล้วเนี่ยตัวชอนดิดดี้มีอิทธิพลอย่างมากแล้วก็ดูเหมือนว่าฝั่งอัยการเนี่ยจะยังไม่ได้จัดการเขาเต็มที่ยังดูก็กักกึ่งกึ่งอยู่ยังดูแบบไม่ใส่เต็มร้อยแสดงว่าทางรัฐบาลหรือฝั่งอัยการเองเนี่ยก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรชอนดิดดี้มากนักดังนั้นชุกไนท์เนี่ยจึงค่อนข้างมั่นใจครับว่าชอนดิดดี้เนี่ยจะรอดอย่างแน่นอนและเขาก็ยังพูดด้วยนะครับว่ายังไงซะเนี่ยชอนดิดดี้ก็ได้รับการอภัยโทษแน่นอนเหมือนกับไมเคิลแฮร์ริสไมเคิลแฮร์ริสเป็นใครไมเคิลแฮร์ริสคือเจ้าของค่ายเพลง Death Row Record นั่นเองครับที่เขาทำงานให้คือต้องแยกกันนะระหว่างเจ้าของกับ CEO ครับ CEO เนี่ยมีหน้าที่เป็นผู้บริหารก็เป็นลูกจ้างของเจ้าของอีกทีนึงเจ้าของเนี่ยอาจจะลงเงินอาจจะสร้างขึ้นมาแล้วก็จ้าง CEO มาดูแลแต่ว่าบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะเป็นทั้ง CEO แล้วก็เป็นเจ้าของเนี่ยดูแลควบคู่กันไปด้วยแต่ว่าถ้ามันใหญ่มากๆเนี่ยเจ้าของกับ CEO เขาจะแยกกันนะครับดังนั้นชุกไนท์บอกว่าขนาดว่าเจ้าของค่ายเพลงของผมเนี่ยพี่ไมเคิลแฮร์ริสเนี่ยแกยังรอดมาแล้วเลยแกยังได้รับอภัยโทษเลยแล้วทำไมชอนดิดดี้ถึงจะไม่ได้เพราะชอนดิดดี้กับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขารู้จักสนิทกันมาอย่างยาวนานย้อนกลับไปเป็น10ปีที่แล้วเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เคยเรียกชอนดิดดี้ว่าเพื่อนรักเลยซะด้วยซ้ำไปและที่สำคัญนะครับในวันเกิดของชอนดิดดี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็ไป
For Diddy.
Absolutely.
I love Diddy. You know, he's a good friend of mine. He's a good guy.
He expects.
Is he a good guy?
I don't want to answer that question.
Oh, well, I think he's a good guy. I'm going to stick up.
เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับท่านผู้ชมครับว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าชอนดิดดี้หลุดจากการใช้อำนาจของโดนัลด์ทรัมป์จริงๆเนี่ยโอ้อเมริกานี่คืออเมริกาที่คุณต้องการจริงๆเหรอนี่คือการใช้อำนาจนี่คือประเทศประชาธิปไตยจริงๆเหรอโอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับเราก็เลยต้องมาดูกันครับว่าเอ๊ะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะทำแบบนั้นจริงหรือไม่แล้วกรณีของคุณไมเคิลแฮร์ริสที่โดนัลด์ทรัมป์เคยอภัยโทษเมื่อรอบที่แล้วตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีรอบก่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรและทำไมถึงทำแบบนั้นนะก่อนหน้านี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจใครกูจะทำอะไรก็ทำซึ่งเขาก็มองแล้วก็วิเคราะห์นะครับว่าถ้าสมมติว่าโดนัลด์ทรัมป์เลือกที่จะอภัยโทษให้กับชอนดิดดี้จริงๆเนี่ยถ้าเขาจะทำจริงๆเนี่ยเขาก็น่าจะทำได้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงสถานการณ์ของชอนดิดดี้เนี่ยตัวชอนดิดดี้เองโดนข้อหาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นการสมรู้ร่วมคิดฉ้อโกงมีการค้ามนุษย์ทางเพศนะครับมีการละเมิดกฎหมายประเวณีนะครับแล้วก็รวมไปถึงแบบว่าตั้งกลุ่มแก๊งอาชญากรรมอะไรเงี้ยครับมีการครอบครองอาวุธแล้วก็ครอบครองสารเสพติดใช้สารเสพติดอะไรเงี้ยที่ผ่านมาเนี่ยก็โหมีข่าวด้วยนะครับว่าในชั้นศาลให้พยานปากเอกนะครับว่าตัวชอนดิดดี้เนี่ยเคยเสพยาหนักนะครับถึงขั้น overdose เลยแบบว่าเสพยาจนช็อก อยู่ที่ Playboy Mansion เมื่อปี 2012 คือหนังสือ Playboy ที่เราเห็นสาววับวับแบมแบมกันนะหลายอันนะครับที่ดูเหมือนกับว่าเป็นหลักฐานว่าชอนดิดดี้ทำผิดแน่ๆซึ่งถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วศาลตัดสินนะครับว่าชอนดิดดี้ผิดจริงเนี่ยชอนดิดดี้น่าจะต้องติดคุกอย่างน้อยนะครับอันนี้คืออย่างน้อย15 ปีและถ้าหากว่าแบบร้ายแรงที่สุดเลยก็คือติดคุกตลอดชีวิตครับพอมันมีประเด็นนี้ออกมาปุ๊บเหล่าเพื่อนๆเหล่าคนที่ทำงานกับชอนดิดดี้เนี่ยเขาก็เริ่มวิ่งเต้นครับเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ไม่ได้เราต้องทำการล็อบบี้แล้วก็ไปทำการพูดคุยเพื่อขออภัยโทษล่วงหน้าเลยแม้ว่าชอนดิดดี้จะยังไม่โดนตัดสินนะครับว่าเขาผิดแต่ว่าทีมงานนะครับคนรู้จักอะไรเงี้ยเขาก็บอกเลยนะครับว่าไปเดี๋ยวเราจะไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์เพื่อที่จะขออภัยโทษสมมติชอนดิดดี้ถูกศาลตัดสินเนาะชอนดิดดี้จำคุก50 ปีชอนดิดดี้ ติดคุก50 ปีหันมาอีกทีอ้าวได้รับอภัยโทษตึงตึงตึง เรียบอาวุธออกเลยไม่ต้องติดเลยอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะได้รับอภัยโทษจากการที่ติดคุก50 ปีลดเหลือมาเป็นแค่3 ปีอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสดูข่าวชอนดิดดี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าชอนดิดดี้เองทำเรื่องเยอะไว้มากเลยทีนี้เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีเคสตัวอย่างหรือไม่ต้องบอกนะครับว่าทางฝั่งของทีมงานชอนดิดดี้เนี่ยเขาก็ใช้เรื่องเกี่ยวกับว่าเอ้ยชอนดิดดี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกับว่าเรื่องราวเนี่ยมันมีอยู่ประมาณแค่1แต่ว่าโดนฝั่งตรงข้ามใส่ไฟเพิ่มมาอีก3ให้เรื่องมันใหญ่เป็น5ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เองก็เคยโดนไม่ใช่เหรอคุณต้องเข้าใจเหตุผลนี้เหมือนกันนะโดนัลด์ทรัมป์ มึงใช้ความสนิทแล้วก็ใช้ความที่โดนัลด์ทรัมป์โดนเหมือนกันแต่จริงๆโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำผิดจริงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับแต่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก่อนที่จะรับตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็มีเหมือนคดีติดตัวไว้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้พอขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยไอ้พวกคดีเหล่านั้นเนี่ยมันก็เลยถูกระงับไว้ก่อนยังไม่ได้ถูกยกเลิกนะครับถูกระงับแบบ pause ไว้ก่อนเดี๋ยวรอหลังจบประธานาธิบดีแล้วค่อยมาถูกดำเนินคดีต่อประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้พวกคดีเหล่านั้นตัวโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกนะครับว่าผมโดนใส่ร้ายข้อมูลต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีมูลความจริงเลยผมโดนอะไรเงี้ยฝั่งชอนดิดดี้ก็เหมือนกันครับว่าบอกว่าเห็นไหมโดนัลด์ทรัมป์ยังโดนเลยโดนัลด์ทรัมป์เข้าใจชอนดิดดี้ไหมชอนดิดดี้ก็โดนแบบเดียวกันเข้าใจหัวอกเดียวกันสิแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อเราไปดูนะครับว่าเอ๊ะมันมีโอกาสไหมที่ชอนดิดดี้จะได้รับอภัยโทษจากโดนัลด์ทรัมป์ต้องบอกว่ามีครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีคนที่ทำแบบนี้มาก่อนอย่างที่ผมบอกไปก่อนนั้นนี่นั่นก็คือคุณไมเคิลแฮร์ริสคุณไมเคิลแฮร์ริสเนี่ยแกก็ติดคุกนะครับตอนแรกเนี่ยต้องจำคุกยาวนานกว่า 33 ปีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ได้รับอภัยโทษให้ออกมาก่อนซึ่งถ้าหากว่าเราดูตามหน้าข่าวปกติเนี่ยเขาบอกว่าคุณไมเคิลแฮร์ริสเนี่ยแกประพฤติตัวดีอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครแถมก็ยังเป็นคนทำเพื่อสังคมด้วยเพราะว่าเขาเปิดโครงการการศึกษาให้ผู้ต้องขังเหมือนกับว่าสอนหนังสือแบบทำให้ผู้ต้องขังมีความรู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยตอนที่คุณไมเคิลแฮร์ริสแกออกมาจากคุกเนี่ยแกก็แสดงเจตนาเจตจำนงอันแรงกล้าเลยนะครับว่าผมจะสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ครับแล้วโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีแคมเปญที่ชื่อว่า Second Chance Second Chance ก็คือให้อภัยให้โอกาสคนที่เขาทำผิดและเขารู้จักที่จะกลับตัวถ้าหากว่าคุณไมเคิลแฮร์ริสเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคดีทั้งยาเสพติดแล้วก็คดีพยายามฆ่าเนี่ยยังสามารถกลับตัวได้ทำไมชอนดิดดี้จะทำไม่ได้ <laughs> แต่ทีนี้เรื่องของชอนดิดดี้เนี่ยยังไม่ได้ไปถึงไหนนะครับเขาแค่เป็นทีมงานของชอนดิดดี้เนี่ยพยายามจะไปเสนอไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์เพื่อให้อภัยโทษแต่ถามว่าเอ๊ะการที่โดนัลด์ทรัมป์อภัยโทษเนี่ยมันได้อะไรต้องบอกว่าย้อนกลับมาดูคดีของคุณไมเคิลแฮร์ริสเขาก็เอ๊ะทำไมโดนัลด์ทรัมป์จำเป็นจะต้องไปอภัยโทษให้กับแฮร์ริสด้วยมันมีผลดีกับโดนัลด์ทรัมป์ยังไงมีสิครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าแคมเปญของรัฐบาลของทรัมป์ณสมัยนั้นนะครับก่อนหน้านี้ตอนโดนัลด์ทรัมป์สมัยแรกอ่ะมันทำให้โดนัลด์ทรัมป์มีชื่อเสียงที่ดีว่าเราปล่อยคนออกมาให้เขากลับมาเป็นคนดีของสังคมนะโดนัลด์ทรัมป์ปล่อยมาประมาณ140กว่าคนนะครับเกือบ150คนแล้วไอ้140กว่าคนอ่ะก็กลายเป็นปากเป็นเสียงเหมือนเป็นหัวคะแนนอ่ะเป็นแกนนำเลยว่าโดนัลด์ทรัมป์ดีอย่างงู้นอย่างนี้เขาให้โอกาสคนนะอย่างงู้นอย่างนี้คืออะไรมันก็เลยเหมือนได้ฐานเสียงเพิ่มเติมเหมือนคุณญาติพ่อแม่คุณติดคุกเงี้ยโดนัลด์ทรัมป์อภัยโทษมาโอ้เราในฐานะลูกโอ้โดนัลด์ทรัมป์ปล่อยพ่อเราปล่อยแม่เราโอ้ดีใจดีโดนัลด์ทรัมป์มันดีนะอย่างงู้นอย่างนี้สมัยหน้าเลือกโดนัลด์ทรัมป์อีกนะอ้าวเริ่มแล้วไง
I love you and thank you.
เห็นไหมมันก็เหมือนเป็นการหาเสียงทางอ้อมครับ แต่ว่าอย่างคุณไมเคิลแฮร์ริสเนี่ยเขาเป็นเจ้าของค่ายเพลงเขาเป็นรุ่นใหญ่เขาก็ต้องมี connection คนดังเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ถ้าสมมติปล่อยคนนี้มา มันก็จะมีอิทธิพลที่แบบว่า อ้าวลือไปบอกคนที่มีชื่อเสียงหน่อยซิว่าให้มาสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นะ สมมุติว่าไมเคิลแฮร์ริสรู้จักกำพลอย่างเงี้ยไมเคิลแฮร์ริสบอกกำพลโปรโมทให้โดนัลด์ทรัมป์หน่อยอ้าวผมเอ้ยโอ้พี่แฮร์ริสฮะผมก็นึกออกไหมกำพลอาจจะเชียร์ใครไม่รู้แหละแต่ว่ารุ่นพี่ขอมาอ่ะโอเคโอเคโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ปล่อยรุ่นพี่ผมดีมากเลยฮะอย่างนี้ก็พูดเชียร์แบบอ้อมๆไปจะเชียร์แบบตรงๆจะอ้อมๆอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายโดนัลด์ทรัมป์ได้สิ่งนี้มาครับดังนั้นการที่ปล่อยคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยมันมีผลกระทบอยู่พอสมควร แล้วทีนี้ถามว่าเอ๊ะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาได้อย่างไรจากการที่โดนัลด์ทรัมป์ทำไมถึงได้มาปล่อย ถึงได้อภัยโทษคุณแฮร์ริสต้องบอกว่าคุณไมเคิลแฮร์ริสเนี่ยเขาเป็นเจ้าของค่ายเพลง แล้วก่อนหน้านี้ผมบอกว่าอะไรครับ ค่ายเพลง Death Row Records เนี่ยใครเคยอยู่ครับ คนที่เคยอยู่คือ Snoop Dogg ตึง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 ใช่ไหม Snoop Dogg เคยอยู่ค่ายนี้มาก่อนครับ แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่ค่ายนี้เหมือนกำลังจะล้มละลายหรืออะไรก็แล้วแต่ Snoop Dogg ยังเข้ามา take over เพื่อให้ค่ายนี้ยังอยู่ต่อ ดังนั้นเนี่ยมันเลยพูดได้เต็มปากครับว่าคุณไมเคิลแฮร์ริสกับคุณ Snoop Dogg เนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเขาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ ทีนี้ Snoop Dogg ก็เลยพยายามวิ่งเต้นครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะ เพื่อให้เพื่อนของเราได้รับอภัยโทษ คือ Snoop Dogg เนี่ยไปร่วมมือกับนักเคลื่อนไหวทางด้านการปฏิรูปที่ชื่อว่าคุณอลิสจอห์นสัน คุณอลิสจอห์นสันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแกก็เคยเป็นนักโทษเหมือนกันครับ แต่ว่าแกได้รับการอภัยโทษนะครับ ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากรัฐบาลสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ยังไงล่ะ <laughs> เห็นไหมมันมีการกระทำก่อนหน้าของโดนัลด์ทรัมป์มันมีผลต่อเนื่องสืบเนื่องมา คุณอลิสจอห์นสันเนี่ยหลังจากที่แกได้รับอภัยโทษมาแกรู้สึกซาบซึ้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แกเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักเคลื่อนไหวด้านการปฏิรูปเรื่องของความยุติธรรม ดังนั้นพอแกได้ยินเรื่องนี้จากทางด้านสนูปด็อกเนี่ยแกก็พร้อมจะช่วยเต็มที่เลยนะโอ้ชอนดิดดี้อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเราจะช่วยเขา แล้วทีนี้ตัวคุณอลิสจอห์นสันเนี่ยแกก็ไปทำการพูดคุยกับจาเรดคุชเนอร์แล้วถามว่าจาเรดคุชเนอร์เป็นใครจาเรดคุชเนอร์เป็นลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์ครับ <laughs> และนอกจากเป็นลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์แล้วเนี่ยเขายังเป็นที่ปรึกษาอาวุโสของทรัมป์ด้วยนะครับ ซึ่งบทบาทของคุณคุชเนอร์รู้ไหมเป็นอะไร บทบาทของคุณคุชเนอร์ก็คือเป็นกรรมการอาวุโสเกี่ยวกับนโยบายการปฏิรูปความยุติธรรมในรัฐบาลของทรัมป์ตรงเลย สายตรงเลย โอ้โห ดังนั้นเนี่ยคุณจาเรดคุชเนอร์นะครับก็เลยไปคุยกับเมียที่ชื่อว่าอีวานกาทรัมป์ครับนามสกุลคุ้นไหมครับอีวานกาทรัมป์นั่นก็คือลูกสาวของโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละครับอลิสจอห์นสันก็ไปเนี่ยช่วยดูให้หน่อยไมเคิลแฮร์ริสเขาประพฤติตัวดีอย่างนี้อย่างนี้เขาทำอย่างนี้อย่างนี้ มีโอกาสมีโอกาสใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ดังนั้นตัวคุณคุชเนอร์นะครับแล้วก็คุณอีวานกาทรัมป์เนี่ยก็รับปากนะครับว่าเรื่องของไมเคิลแฮร์ริสเนี่ยจะเข้าถึงหูโดนัลด์ทรัมป์อย่างแน่นอน แล้วก็จะได้รับการ take action อย่างแน่นอน และมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ หลังจากที่มีการพูดคุยกันเสร็จผ่านไปประมาณหนึ่งนะครับ จนกระทั่งช่วงวาระสุดท้าย ช่วงก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะหมดอำนาจก็คือเหมือนกับว่าอีก 2 อาทิตย์โดนัลด์ทรัมป์จะลงจากตำแหน่งนะกำลังจัดพิธีเลยกำลังเตรียมกล่าวสุนทรพจน์เลย แล้วก็กำลังจะลงจากตำแหน่งอีก 2 อาทิตย์ ก็ได้มีประกาศออกมาครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะทำการอภัยโทษให้กับนักโทษจำนวน 143 คนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยชื่อว่าไมเคิลแฮร์ริสครับ Hey bro มีกลิ่นแปลกๆ ตามรายงานจาก The Rolling Stone นะครับเขาบอกว่าวันที่ 18 มกราคมปี 2021 เนี่ย นั่นคือช่วงสุดท้ายและโค้งสุดท้ายก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะหมดอำนาจนะครับ อยู่ดีๆ เนี่ย จากที่นิ่งๆ โดนัลด์ทรัมป์ก็โมโหครับ เฮ้ย อะไรกันวะ คนก็เอาเว้ยโมโหอะไรวะ ส่วนสุดท้ายมารู้ครับว่าโดนัลด์ทรัมป์โมโหครับที่ไมเคิลแฮร์ริสเป็นเพื่อนกับสนูปด็อกแล้วสนูปด็อกเป็นคนเดินเรื่องทั้งหมดให้แฮร์ริสเนี่ยได้รับอภัยโทษ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์บอกไม่ยอมไม่ได้ เพราะสนูปด็อกเนี่ยเคยวิพากษ์วิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์แบบหยาบคายมากเมื่อปี 2018 ดังนั้นเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์จึงมองสนูปด็อกเป็นเหมือนกับว่าไอ้นี่มันเป็นศัตรูมึงมาขอความช่วยเหลือกูทำไมโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยบอกว่าใช้คำว่า well FK him ก็คือคำว่า fuck นั่นแหละนะฮะประมาณว่างั้นก็ช่างแม่งเถอะฮะช่างแม่งไอ้ไมเคิลแฮร์ริสเถอะมึงจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนช่างแม่งกูไม่ปล่อยมึงเว้ย เอ้าเวอร์ดิ ไม่ว่าจะเป็นคุณคูชเนอร์ ไม่ว่าจะเป็นลูกสาว ไม่ว่าจะเป็นพวกอลิสจอห์นสันสนูปด็อกเอ้าตอนแรกจากดีๆอยู่ดีๆอยู่ดี พอรู้ว่าสนูปด็อกอยู่เบื้องหลังเท่านั้นแหละ ชิบหายกันหมดเลยทีเนี้ยโอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่แล้วทำไงอะทีเนี้ยจะไปคุยยังไงเหลืออีกแค่ 5 วันเองเรื่องใหญ่นะเนี่ยตอนนั้นเหมือนมีการเสนอไอเดียครับว่าเฮ้ยสนูปด็อกปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่พี่นะ อันนั้นเพื่อนพี่ใช่ไหมพี่อยากให้เพื่อนพี่ออกมาจากคุกใช่ไหมงั้นพี่ก็ขอโทษโดนัลด์ทรัมป์สิ <laughs> เพราะพี่เคยไปด่าโดนัลด์ทรัมป์ไง แต่ถ้าพี่ขอโทษโดนัลด์ทรัมป์เขาก็น่าจะใจอ่อน ตอนแรกก็ว่าจะทำอย่างนั้นว่าจะทวิตขอโทษว่าจะอะไรแต่โอ้ยเดี๋ยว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 ไม่รู้ว่าเป็นใครพูดนะครับ อาจจะเป็นฝ่าย marketing หรืออาจจะเป็นฝ่ายของรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่บอกว่า อย่าทำแบบนั้นเพื่อนทำแบบนั้นเนี่ยมันดูแปลกเกินไปสนูปด็อกจากที่เคยด่าโดนัลด์ทรัมป์เปล่าเปล่าเปล่าอยู่ดีจะมาขอโทษ มันดูผิดปกติ มันทำให้ความน่าเชื่อถือของสนูปด็อกมันดูแย่ลงนะ ถ้าทำแบบนี้แฟนคลับของสนูปด็อกที่เคยเชียร์สนูปด็อกเขาจะว่ายังไงอ่ะมันดูกลับกลอกคือทางรัฐบาลก็ดูแย่ทางสนูปด็อกก็ดูแย่เขาก็เลยไอ้แบบนี้ไม่ work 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 เขาก็เลยปิ๊งไอเดียครับว่างั้นเรามาทำวิดีโอสารคดีแบบสั้นๆไหมถึงความดีความชอบความเมตตาของโดนัลด์ทรัมป์ที่อภัยโทษให้กับเหล่านักโทษ แล้วเหล่านักโทษก็มีชีวิตที่ดี แล้วในส่วนหนึ่งใน part นั้นน่ะให้มีการสัมภาษณ์สนูปด็อกด้วยว่าโอสนูปด็อกรู้สึกซาบซึ้งใจ มากๆเลยนะ ที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยปล่อยเพื่อนของเขาออกมา มันถือเป็นการกระทำที่ดีมันก็คือเหมือนให้ชมโดนัลด์ทรัมป์ทางอ้อมนึกออกไหมแต่เราทำเป็นสารคดีเหมือนให้สนูปด็อกอะชื่นชมโดนัลด์ทรัมป์แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ส่วนเรื่องอื่นอะที่สนูปด็อกเคยด่าเรื่องแบบอะไรเงี้ยอันนั้นก็คนให้ไปคิดกันเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยสนูปด็อกเอาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ แบบนี้ดูดีกว่า พอคิดได้แบบนี้ปุ๊บก็รีบถ่ายทำรีบจัดฉากทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเอาให้โดนัลด์ทรัมป์ดูโดนัลด์ทรัมป์ดูเสร็จปุ๊บก็ <laughs> โดนัลด์ทรัมป์พอใจครับรู้สึกว่าอ๋อโอเคสนูปด็อกยังศิโรราบต่อเรา หลังจากนี้สนูปด็อกเอ๋ยเจ้าไม่ใช่ศัตรูของข้าอีกต่อไปนะครับ พร้อมเอาดาบแตะที่หัวไหล่แล้วขอมอบตำแหน่ง Lord of the Weed ให้กับ Snoop Dogg ทันที <laughs> ตรงนี้ต้องบอกว่า โอ้โห เป็นการทำที่เส้นยาแดงผ่าแปดมากแบบ มึงเกือบไม่ทันแล้วอะจนสุดท้ายนะครับโดนัลด์ทรัมป์เลยเปลี่ยนใจครับ จากที่พูดว่าโอเค ช่างแม่ง ให้กลายเป็นอ่ะเอาชื่อไมเคิลแฮร์ริสกลับมาอยู่ในรายชื่อของคนที่จะรับอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งครับ win-win ทั้งสองฝ่าย แล้วอย่างที่บอกไปครับ หลังจากที่ไมเคิลแฮร์ริสออกมาเนี่ย โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเหล่าคนดังฮิปฮอปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ อย่าง Snoop Dogg เองเนี่ยก็มีท่าทีกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ดีขึ้นนะครับ มันทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดูมีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ภาพลักษณ์ที่บวกมากๆ ในแง่นี้นะครับ ในแง่ของการที่ให้โอกาสคนอย่างแคมเปญของพวกเขาที่พูดว่า second chance นะโอกาสที่2นะครับของชีวิต มันเลยทีนี้มันก็เลยเป็นว่าเบื้องหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นในข่าวก็จริงนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอภัยโทษให้กับนักโทษคนนู้นคนนี้เพราะมีพฤติกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อสังคมอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังเราก็เห็นครับว่าทุกอย่างนะครับการอภัยโทษอะไรเงี้ยมันมีดีลนะครับมันมีผลประโยชน์นะครับที่ทับซ้อนกันมาอยู่ที่มันตามมานะแล้วพอมาในสมัยนี้เนี่ยชอนดิดดี้เนี่ยที่เป็นคนที่มีอำนาจมากๆ แล้วก็มีอำนาจต่อคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่แค่connection อย่างเดียว อาจจะเป็นหลักฐานลับๆ หรืออะไรก็แล้วแต่สมมตินะว่าแบบชอนดิดดี้ออกมานะ แล้วก็บอกว่ากำพลกูมีคลิปมึงนะ คลิปที่มึงไปปาร์ตี้ Face Off ถ้ามึงไม่อยากให้คลิปมันหลุดแล้วก็มึงมาสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์สิ <laughs> ใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นได้ครับ แล้วคุณคิดว่าคนอย่างดิดดี้จะทำไหมล่ะ แน่นอนครับ ถ้าสมมติว่าหลุดออกมานี่โดนัลด์ทรัมป์ทั้งหัวใจ ล้านเปอร์นะครับ นี่จึงเป็นสิ่งที่เขาวิเคราะห์กันนะครับว่าโหมีโอกาสสูงมาก ๆ เลยครับ ที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะอภัยโทษให้กับชอนดิดดี้ครับ แต่ตรงนี้ขบวนการทุกอย่างยังไม่เริ่มต้นขึ้นนะ มีแค่นักวิเคราะห์ที่เขาพูดคุยกันกับการให้คำสัมภาษณ์จากการพูดคุยกับชูกไนท์ผ่านรายการทีวีที่โฟนอินมาจากในคุกนะครับ